สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับฆาตกรนะคะ เป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะ ที่ใช้ Twitter ในการหาเหยื่อนะคะ เรื่องราวนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องนะคะ ศาลญี่ปุ่นนะคะตัดสินประหารชีวิตฆาตกรทวิตเตอร์ฆ่าหันศพเหยื่อ 9 รายนะคะ ศาลญี่ปุ่นมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตนาย ทากาฮิโร่ ชิไรชิ ผู้ก่อคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในญี่ปุ่น เจ้าของฉายาฆาตกรทวิตเตอร์ ที่สังหารเหยื่อ 9 ราย ภายในระยะเวลา 2 เดือน โดยใช้ทวิตเตอร์เป็นช่องทางในการหาเหยื่อ นายชิไรชิถูกจับกุมเมื่อเดือนตุลาคมปี 2017 หลังจากตำรวจพบชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมากถูกซุกซ่อนอยู่ในห้องพักของเขาที่เมืองซามะ ใกล้กับกรุงโตเกียว โดยเพื่อนบ้านของเขาให้การว่าเริ่มได้กลิ่นเหม็นประหลาดออกมาจากห้องพักที่นายชิไรชิย้ายเข้ามาอยู่ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน คดีของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้นะคะได้สร้างความตกตะลึงให้กับสังคมญี่ปุ่น และจุดประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องการฆ่าตัวตายทางออนไลน์ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าในการพิจารณาคดีวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ มีประชาชนเดินทางไปดูการตัดสินกว่า 400 คน ทั้งที่ในศาลมีเก้าอี้รองรับประชาชนที่ต้องการเข้าไปฟังคำพิพากษาเพียง 16 ตัวเท่านั้น ปัจจุบันยังคงมีคนญี่ปุ่นจำนวนมากที่ให้การสนับสนุนการลงโทษประหารชีวิต ทำให้ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศพัฒนาแล้วที่ยังคงมีบทลงโทษประหารชีวิตอยู่ เหตุนะคะใช้ Twitter ในการหาเหยื่อ นายชิไรชินะคะ ซึ่งปัจจุบันมีอายุ 30 ปี ใช้ Twitter ในการล่อลวงเหยื่อ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหญิงสาวที่มีความคิดอยากฆ่าตัวตาย ให้ไปที่ห้องพักของเขา โดยระบุว่าเขาสามารถช่วยให้คนเหล่านี้จบชีวิตลงได้ และบางกรณีเขายังอ้างว่าจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับเหยื่อด้วย สำนักข่าวเกียวโดรายงานอ้างข้อมูลจากคำฟ้องว่า นายชิไรชิได้บีบรัดคอ และหั่นแยกร่างของเหยื่อ ซึ่งเป็นผู้หญิง 8 คน และผู้ชายอีก 1 คน อายุ 15 ปีถึง 26 ปี ระหว่างเดือนสิงหาคม ถึงเดือนตุลาคม ปี 2017 คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญนี้ถูกเปิดเผยขึ้นในวันฮาโลวีน คือในวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2017 หลังจากตำรวจพยายามตามหา ตัวผู้หญิงวัย 23 ปีที่มีคนแจ้งความว่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมปีเดียวกัน เมื่อตำรวจสืบสวนจนได้เบาะแสจึงเข้าไปตรวจค้นห้องพักของนายชิโรชิ และพบศีรษะมนุษย์ 9 หัว ชิ้นส่วน แขน ขา และกระดูกมนุษย์อยู่ในกล่องเก็บความเย็น และกล่องเก็บของจำนวนหลายกล่อง เกิดอะไรขึ้นในการพิจารณาคดี อัยการขอให้ศาลลงโทษประหารชีวิต นายชิไรชิ ซึ่งได้ยอมรับสารภาพผิดต่อศาล แต่ทนายความของฆาตกรรายนี้ชี้ว่าลูกความของเขามีความผิดในข้อหาที่มีโทษเบากว่า นั่นคือการฆ่าโดยได้รับความยินยอม โดยอ้างว่าเหยื่อของเขาได้อนุญาตให้นายชิไรชิปลิดชีพพวกเขา ทว่าในเวลาต่อมานายชิไรชิได้ให้การขัดแย้งกับทีมทนายความของเขา โดยระบุว่าเขาลงมือฆ่าโดยที่เหยื่อไม่ได้ยินยอม โดยในการอ่านคำพิพากษาวันนี้ ผู้พิพากษาระบุว่าไม่มีเหยื่อคนใดยินยอมให้ฆ่า คดีนี้ส่งผลอย่างไรต่อสังคมญี่ปุ่น NHK รายงานว่าพ่อของหนึ่งในเหยื่อวัย 25 ปี กล่าวต่อศาลในการพิจารณาคดีเมื่อเดือนที่แล้วว่า เขาไม่มีวันยกโทษให้นายชิไรชิ แม้ว่าเขาจะตาย จนถึงตอนนี้เวลาที่ผมเห็นผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวของผม ผมมักเผลอเข้าใจผิด คิดว่าเป็นลูกสาวผม ความเจ็บปวดนี้จะไม่มีวันจางหายไป เอาลูกผมคืนมา เขากล่าว คดีฆาตกรรมต่อเนื่องครั้งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับสังคมญี่ปุ่น และนำไปสู่การถกเถียงครั้งใหม่เกี่ยวกับเว็บไซต์ที่ผู้คนเข้าไปพูดคุยกันเรื่องฆ่าตัวตาย โดยในช่วงที่เกิดคดีนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นระบุว่าอาจมีการออกมาตรการใหม่มาควบคุมปัญหานี้ ขณะเดียวกันคดีนี้ยังทำให้ทวิตเตอร์ปรับเปลี่ยนกฎกติกาการใช้งานที่ระบุว่าผู้ใช้งานต้องไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเอง วันที่ 15 ธันวาคม 2020 ศาลแขวงเกียวโตตัดสินประหารชีวิต ทาคาฮิโร่ ชิไรชิ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ทวิตเตอร์ คิลเลอร์ หลังจากที่ก่อคดีฆาตกรรมเหยื่อ 9 คน โดยติดต่อผ่านทางทวิตเตอร์ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา นายทากาฮิโร่ ชิไรชิ วัย 27 ปี เคยทำงานประจำที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง หลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลายในปี 2009 แต่ลาออกจากงานในเวลา 2 ปีต่อมา 2. ภายหลังหันมาทำงานเป็นแมวมอง ล่อผู้หญิงมาทำงานในซ่องที่คาบูอิชิ ซึ่งเป็นย่านโคมแดงที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียว จนชาวบ้านเริ่มหวาดระแวง และมองว่าเขาเป็นแมวมองที่น่าขนลุก 3. ในปี 2017 ชิราชิ ได้ย้ายไปอยู่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เมืองซามะประเทศญี่ปุ่น โดยใช้ทวิตเตอร์เพื่อล่อลวงเหยื่อผู้หญิงที่ต้องการฆ่าตัวตายมาที่ห้องของเขา พร้อมเสนอว่าเขาสามารถช่วยเหลือเหยื่อเหล่านั้นในการฆ่าตัวตายได้ และในบางครั้งยังหลอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับเหยื่อ 4. กระทั่งพี่ชายของเหยื่อรายหนึ่งตัดสินที่จะสืบหาน้องสาวของเขา ซึ่งหายตัวไป โดยการให้ผู้หญิงคนหนึ่งทำทีไปติดต่อนัดหมายกับชิไรชิ พร้อมแจ้งความต่อตำรวจ 5. เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของชิไรชิ พบศีรษะ2ศีรษะถูกซุกซ่อนอยู่ในถังน้ำแข็งหน้าประตูบ้าน และเมื่อค้นเพิ่มเติม ก็พบชิ้นส่วนมนุษย์อีก7คน รวมทั้งร่างของหญิงสาวที่หายตัวไปถูกอำพรางในลักษณะเดียวกัน นอกจากนี้ยังพบเลื่อยที่ใช้ในการหั่นศพในห้องพักดังกล่าวด้วย รวมถึงเพื่อนบ้านของเขา ยืนยันว่าได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากห้องชิราชิ 6. เขารับสารภาพว่าได้บีบคอและหั่นศพเหยื่อผู้หญิง 8 คน และผู้ชาย 1 คน อายุระหว่าง 15 ปีถึง 26 ปี โดยแช่ชิ้นส่วนของศพไว้ในห้องแช่แข็ง ก่อนที่จะทิ้งอุปกรณ์ที่ใช้ลงมือไปจนหมด โดยให้การว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุของเขาก็คือ เซ็กส์ โดยเขาได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศเหยื่อสาวก่อนที่จะลงมือสังหาร 7. ชิไรชิลงมือฆ่าเหยื่อรายที่เจ้าหน้าที่กำลังสืบหาในทันทีที่พบกันครั้งแรก โดยทั้งคู่รู้จักกันในชุมชนออนไลน์ และเจ้าหน้าที่ยังพบว่าหญิงสาวรายนี้โพสต์ทวิตเตอร์ใน1วันก่อนที่จะหายตัวไป ระบุว่าอยากจบชีวิต แต่กลัวว่าจะต้องตายอย่างเดียวดาย และกำลังมองหาคนที่จะตายไปพร้อมกับเธอ 8. แม้ทนายความของชิไรชิจะอ้างว่าเป็นการฆาตกรรมด้วยความยินยอมจากเหยื่อ แต่ภายหลังมีการโต้แย้งว่าเหยื่อเหล่านั้นไม่ได้ยินยอม และล่าสุดศาลตัดสินว่าไม่มีเหยื่อรายใดยินยอมที่จะถูกฆ่า 9. ชาวบ้านที่อาศัยในละแวกเดียวกันเผยว่า ในวัยเด็ก ชิไรชิเป็นเด็กเงียบๆ สามารถเข้ากับเพื่อนบ้านได้ดี ขณะที่บุคคลในทวิตเตอร์รายหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนของเขา กล่าวว่าเขาเป็นเด็กธรรมดาไม่มีความโดดเด่นอะไร แม้กระทั่งเพื่อนร่วมชั้นส่วนใหญ่ ยังจดจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ เมื่อทราบข่าวการก่ออาชญากรรม รวมทั้งยังมีรายงานว่าชิไรชิเคยกล่าวกับพ่อของเขาว่า เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่มีความหมาย 10. หนึ่งในคำบอกเล่าที่อาจเป็นสาเหตุของการก่อเหตุของชิไรชิ คือเพื่อนชั้นประถมของเขาเผยว่า ชิไรชิและเพื่อนเคยเล่นเกม ช็อกกิ้งด้วยกัน ซึ่งเป็นการทำให้ระบบการหายใจขัดข้องชั่วขณะ ออกซิเจนส่งไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ จนเกิดอาการหมดสติ ซึ่งตรงกับรายงานที่เผยว่าเหยื่อ2คนเสียชีวิต จากการถูกปิดกั้นการหายใจในรูปแบบเดียวกับเกมช็อกกิ้ง คดีนี้นะคะก็เกิดขึ้นเนื่องจากการใช้ทวิตเตอร์นะคะ แล้วก็ใช้จุดอ่อนของเหยื่อนะคะ เป็นเหยื่อที่ต้องการจะฆ่าตัวตายนะคะ แล้วก็หาเพื่อนร่วมโรคนะคะ เพื่อนที่จะร่วมฆ่าตัวตายด้วย ฆาตกรก็ใช้จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ล่อลวงเหยื่อนะคะ ซึ่งใช้ทวิตเตอร์นะคะในการล่อลวงเหยื่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลามีเหตุการณ์อะไรก็ตามนะคะ เรานะคะอย่าไปโพสต์ลงทวิตเตอร์หรือสื่อต่างๆ สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นการไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเองนะคะ EP นี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ กดติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังคดีต่างๆ ที่ดิฉันจะนำมาเสนอ ให้ชมให้ฟังกันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก posttoday.com bcc.com ขอบพระคุณทุกๆแหล่งข่าวนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ